อยู่กับช่องเพลงซ่าหมาแสบอีกแล้วนะคะ มาอยู่กับช่องเพลงซ่าหมาแสบเนาะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม BruralManla.io กันนะคะ .io มันจะอยู่ตรงด้ามขวานเนาะ ลองดูด้ามขวานที่เฉาะหัวกะโหลกดูมาสุดด้ามขวาน ตรงกลมๆมันจะมี .io นะคะ BruralManla.io เนาะ ประมาณแบบว่าต่อสู้เราก็ปลดล็อกได้สองตัวละครนะ ตัวละครธรรมดา อันนี้อ่อนแอมาก อันนี้ไม้เป็นไม้ยาวกระบอง อันนี้ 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 แต่อันเนี้ยแรงเยอะมาก โจมตีอันนี้ก็จะเป็นเพิ่มเลือด เราก็จะเสียตังค์นะคะ แต่เราจะมีหัวใจไอตัวเนี้ยมันจะแข็งแกร่งขึ้นนะ เหลือสี่แล้ว ทำอะไรไม่ได้ โอเค แล้วก็แค่นี้นะคะ แล้วก็มาเล่นกันเลย มันเป็นสังเวียนที่มีแบบอุ้ยอันนี้ตัวนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่สุดแล้ว สุดแล้ว สุดแล้ว ได้ตังค์มา20นะคะ มาเริ่มใหม่ได้เนอะ ถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไร ไม่ใช่เสียตังค์อะไรเนาะ ก็เริ่มใหม่ได้ แต่มันคือเอาจริงนะ มันน่ากลัวมากเลยอะแต่ละตัว มันน่ากลัวมากเลยแต่ละตัว น่ากลัวมากเลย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  น่ากลัวมากนี่นะ เป็นแค่นี้เนาะ มีช่างตีเหล็กกำลังตีดาบให้เรา เรามีตังค์อยู่64เนาะ โอเค เริ่มเล่นต่อนะคะ เปลี่ยนอาวุธดีไหม ไม่เปลี่ยนเนาะ โอเคไปกัน เราให้กินเลือดนะคะ เห็นเลเวลข้างล่างไหม อันนี้คือ speed เนาะ เลเวลข้างล่างมันจะหายไป ถ้าเรากินเลือด เลเวลเราก็จะเพิ่มมา เหมือนเวลาแบบ เดี๋ยวเลือดเราจะเต็มนะเนี่ยเลือดเพิ่มมาอีกอันหนึ่งอย่ามาตีฉัน ถ้า level up ก็จะได้เงินด้วยนะคะ ดีเวอร์ แต่เราไม่ค่อยสู้กับใคร อันนี้เหมือนจริงด้วยนะเนี่ย ถ้าสู้กับใครมาไม้มันจะเป็นเลือดนะทุกคน ตัวก็เป็นเลือดนะ เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมทุกคน ไม้เป็นเลือด แล้วก็ตัวแล้วก็เปื้อนเลือดด้วย พอบ้านเรา ถ้าเกิดเราสู้กับใครเยอะแยะมากมาย แล้วหลอดเลือดเรายังเยอะอยู่ แสดงว่าเรากินเวลเยอะ ไม่อยากสู้กับเธอฉันไม่อยากสู้ ไม่ยาวเวอร์แต่มันไม่ได้ไปตีใครนะเพราะว่าโอ้โหอดีโอ้โหอดีโอ้โหอดีฉันไม่อยากสู้ด้วยละกันมีดนะจ๊ะมีดแรงนะมีดแรงอยู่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 นะมีด แรงอยู่นะ แรงโอ้โหทุกคน เดี๋ยวได้อาวุธใหม่แล้วต้องเก็บตังค์ให้ถึง400 บาท ไม่เป็นไรนะไม่ต้องไปกดดันนะ แพ้ก็เริ่มใหม่ได้ ขออย่างเดียวอย่าลุม
ไปแล้วนะนี่ครับข้ามนะฮะน่าข้ามข้ามข้ามแหมโชว์เทพโชว์เทพถ้าตกลงมาจะขำเป็นภาษาเขมร
โอ้โห โอ้โห โฆษณานี้เห็นบ่อยเวอร์ ติดตามด้วยนะ โอ้ยคนนั้นเลือดเหลือนิดเดียวเองอะอย่าไปตบจังเลยยาจะได้เงินด้วยอะ ตายไปกันมั้งนั่น รักษาเลือดก่อนสิแกไม่รักษา เก็บกินเวลไปก่อนตอนนี้เรายังไม่ได้ฟาดกับใครเพราะว่าไม้เรายังไม่มี ถ้าเราอยากรู้ว่า เขาไปเที่ยวกับใครเขาไปฟาดฟันใครมาบ้างไม้เขาจะเป็นเลือดอันนั้นไม่เป็นเลือดนะคะทุกคนนั้นจะวัดดูกับดูกับตัว เดเดเดได้ตังค์ไม่30 บาทเพราะว่าตอนนี้เวล3แล้วนะคะทุกคนมันหัวร้อนตรงที่เราเก็บเวลได้ตั้ง หลายเวลแต่ว่าทำไม เราแพ้ล่ะแต่ละเวลมันก็ตอบแทนด้วยเงินนะคะ เงินนะอยากโดน ไม้ยาวไหม จ้าไม้ยาวจ้าไม้ยาวไม้ยาวอ่ะ เฮ้ยอย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งกับ ฉัน เลือดฉันน้อยอยู่ จะโดนไม้ยาว ตีหัวตีหัวตีหัวเลย โดน ตีหัวไหมตีหัวตีหัวตีหัว อยากโดนปะไม้ยาวตีหัว อยากโดนก็ มาดิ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 ไม้ยาวอะไม้ยาวอะมาดิมาดิ3 ตัวลุมหนึ่งอะเออมาดิมาดิ อีดอกทอง ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น น้องดอกทองเอ๊ะไม่ใช่ไม่ใช่ล้อเล่นล้อเล่นตอนนี้สภาพเราคือเปื้อนเลือดหมดแล้วเนาะเฮ้ยไม่อยากสู้กับมีดอ่ะ เลือดเราเหลือน้อยไม่ต้องมาซิ่งหาเรานะไอ้มีด อย่ามาซิ่งหาเรานะมาซิ่งหาเรานะ ไอ้มีดไอ้มูดไอ้มาดไอ้ตีดไอ้ตูดไอ้ตีไอ้ตวด ไอ้อะไรไม่รู้ลืมไปแล้ว นี่ไง ไม้ยาวจะแข็งแกร่งอ่ะจะเป็นกระชีกระตบตบฟิจะตีตันติดาดีเตเตริเตลีย นูมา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 นูปะกูบาเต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 บายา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  ปากมัวบูแล้ว ไม้ยาวไม้ยาวเวล5แล้วจ้า อันนี้มันเหมือน มาครับนั่นแหละแบบเอาชีวิตรอดแบบ ให้หนีจากคนอื่นให้ต่อสู้กันอะเพื่อ เป็นช่วง ในการเอาชีวิตรอดในครั้งนี้นะ จ้า ไม่ ก็400แล้วหรอ อาวุธใหม่อู้อาวุธใหม่เป็นอันนี้มีกระบองอันนี้เป็นไม้ยาวนี่อาวุธใหม่เป็นมีดนะจ๊ะ ตัวละครอะไรเนี่ย เดี๋ยวเพิ่มเลือดก่อนเลยนะ เพิ่มเลือดได้เยอะๆจะปลดล็อกตัวละครได้เหรอ โห0 บาทแล้วนะ บ้าฮ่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 า บูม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 อาเซ วะ เล่นคิว หนู เราขอปิดคลิปตรงนี้นะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ บ๊ายบายปิดคลิปเผื่อไงปิดคลิปเผื่อนะ นี่คือเผื่อให้กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะคะ มาดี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 กลัวที่ไหนอ่ะ มาดีกลัวที่ไหนอ่ะ มาดีมาดี กลัวที่ไหนอ่ะ กลัวที่ไหน โอเคทุกคนเผื่อเมมมันเต็มเผื่อมันดับไปเนาะ เราปิดคลิปรอเมื่อกี้แล้วเนาะอย่ากดเรานะถ้าเกิดมันดับเอง เพราะว่าอาจจะมีเมมไม่เยอะนะโอเคถูกต้อง มีดอย่าไปยุ่งกับฉัน เราให้เลือดมันตายก่อน เลือดมันเหลือน้อยแล้วเราก็ไปเข้า มาดิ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  เก็บเวลกินด้วย เวลเยอะมากเลยอ่ะทำไมน่ะ ตุ่ม ตุ่ม ตุ่มตุ่มตุ่ม ตุ่ม เคเวช็อตวาเลนทิวครับ ใช่โอเค อันนี้ของจริงแล้วนะ ไม่หมดใช่ไหมโอเค ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บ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 บ๊ายบาย จุ๊บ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 ครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตใหม่นะคะ ถ้าชอบจริงๆก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกใต้ล่างคลิปนี้แล้วถ้าอยากให้มาเล่นเกม BruralManla.io อีกนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกใต้ล่างคลิปนี้ เดี๋ยวเราจะทำให้เลยนะคะ แต่ว่าจะมีคลิปอื่นมาแทรกหน่อยนะคะ เพราะว่ามันไม่มีเวลาโอเคค่ะ บ๊ายบาย 10 นาทีแล้ว